ถ้าเพื่อนๆกำลังหาลานกางเต็นท์ที่ได้ feel นั่งหน้าเต็นท์ตกปลา ดูพระอาทิตย์ตกแล้วค่อยๆให้เวลามันเริ่มช้าลง เพื่อนๆต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะที่นี่ก็คือ AArAiryCamp สุพรรณบุรี ลานกางเต็นท์ที่เป็นเหมือนแหลมยื่นเข้าไปในอ่างเก็บน้ำ feeling เกาะกลางน้ำ แบบว่าเดินออกจากเต็นท์2ก้าวเอาเบ็ดไปตกปลาได้เลยค่ะ ใครที่ไม่มีอุปกรณ์ทางลานก็มีเบ็ดให้เช่า พร้อมอุปกรณ์ครบๆ พอตอนเย็นแสงสีทองจะสาดลงมาที่ลาน ลอดผ่านทั้งเต็นท์ทั้งต้นไม้ใบหญ้า แบบสวยจนอยากจะหยุดเวลาไว้ วิวภูเขากับลมเย็นๆ มันได้ feel ที่โคตรดีเลยค่ะ รองรับนักกางเต็นท์ทั้งสายกางเต็นท์จริงจัง สายสบาย สายถ่ายรูป อยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มีเรือคายักให้พาย ดูวิวรอบอ่างเก็บน้ำแบบใกล้ชิด และนี่ก็คือความรู้สึกจริง จากประสบการณ์จริงค่ะ และเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูทั้งหมดของลานว่าจุดกางจุดไหนดี จุดไหนวิวปัง ห้องน้ำเป็นยังไง รวมทั้งรายละเอียดของลานตามสไตล์ขอบเต็นท์นะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มกันเลย
อยากขอบคุณท้องฟ้า เพราะว่าฟ้าทำให้สว่างในทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์ เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาว ที่ทำให้เราได้พร่ำเพลอ อยากขอบคุณตัวเธอ ที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักเธอทุกวัน From now on, we will travel together. We will do what we like. Together, together, we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever กับเธอตลอดไป Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you everything is beautiful. We will walk together in every dream.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขอบเต็นท์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ที่ด่านช้างสุพรรณบุรีค่ะ ชื่อว่า AArAiryCamp นะคะ คนเยอะมากเลยวันนี้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้ที่กางและด้านหลังเพราะเราจองมานะคะ กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้จัดของนะคะ ก็ได้ location ตรงนี้แหละสวยๆ เป็นแบบที่เพื่อนๆเห็นในกล้องนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งให้แดดมันร่มลงหน่อยก็เดี๋ยวมาถ่ายจัดของเพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็รีวิวลานรีวิวห้องน้ำเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
อยากขอบคุณท้องฟ้า เพราะว่าฟ้าทำให้สว่างได้ทุกวัน อยากขอบคุณพระจันทร์ เพราะพระจันทร์ทำให้ตัวฉันคิดถึงเธอ อยากขอบคุณแสงดาวที่ทำให้เราได้พร่ำเพ้ออยากขอบคุณตัวเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับรักทั้งทุกวัน From now on we'll travel together. We will do what we like. Together, together we will follow our dreams. นั่งมองภูเขา นั่งมองทะเล With you forever กับเธอตลอดไป Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you everything is beautiful. We will walk together in every dream. We will walk together in every dream. We will walk together in every dream. Beautiful sky, beautiful moon, twinkling stars. Everything tells me of this love. With you everything is beautiful. We will walk together in every dream.
ค่ะเพื่อนๆ จัดของเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็รอจน ตะวันมันเริ่มจะตกละ ไปสำรวจห้องน้ำมาแล้วนะคะ มันจะอยู่บริเวณตรงกลางลานเลยมีจุดเดียวนะคะ เป็นห้องน้ำแยกชายหญิงนะคะเพื่อนๆ อย่างละ4ห้องเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำภายในตัว สุขาเป็นแบบชักโครกนะ หญิง4ชาย4แบบนี้ เครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนจะมีอยู่ฝั่งละ1ห้องนะคะ หญิง1ห้องชาย1ห้องแบบนี้ บริเวณอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมกระจก เขาค่อนข้างจะ support ผู้หญิงมากกว่านะ เพราะว่าเป็นแถวยาวเลยอยู่หน้าห้องน้ำนะคะ แต่เหมือนของผู้ชายจะอยู่ในห้องน้ำของผู้ชายจะมีกระจกกับอ่างล้างมืออยู่ในห้องน้ำนะคะเลย แล้วก็บริเวณหน้าห้องน้ำหญิงมันก็จะเป็นอ่างล้างจานอยู่เป็นอ่างก่อปูนนะคะ อยู่4จุด4อ่างนะคะ ประมาณนี้ก็จะเป็นจุด center ตรงนี้ แล้วก็ถ้ามองไปตรงข้ามก็จะเป็นจุดเช็คอินกับร้านค้า ก็มีแบบพวกของกินของใช้ทั่วไปจำหน่ายนะคะ บริเวณนั้นถังขยะก็อยู่รอบๆค่ะปลั๊กไฟก็ ค่อนข้างโอเคอยู่นะ เตรียมสายไฟมา 15-20 เมตรได้อยู่ค่ะ พวกเสียงอำนวยความสะดวกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดก็พรุ่งนี้เหมือนเดิมเนาะ วันนี้มีอะไรกิน
วันนี้เรากินง่ายๆก็คือมาม่าแต่มาม่าของเราก็ไฮโซหน่อยเพราะเรามีเกาเหลา
อืม
แล้วก็ หมูสไลด์ที่เหลือ
ไลท์
ใช่เราก็จะเอามาใส่กับมาม่าเรา
จากทริปที่แล้ว อืม
มีเนื้ออาจจะย่างๆกิน
ลูกชิ้นด้วยไหม
กับลูกชิ้นอีก
อืม
ถ้าไม่อิ่มนะ
อืม
ก็ตามนี้ เดี๋ยวจะต้มละ
โอเค
ดีร้อน ใช้ได้ อร่อยจัด
จริงเหรอ
หมูสับอ่ะเนาะ เฮ้ยมีรอยไหม้นึกว่าจะแบบเงียบเหงา
โอกาสเหมือนกันของสองนักเตะชาวดัชครับแล้วจังหวะสุดท้ายก็ไปโดนทิมเบอร์เลยครับแล้วก็จะเป็นเตะมุม
อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ AArAiryCamp นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนชุ่มฉ่ำไปด้วย <laughs> คอนเดนต์เนาะน้ำค้าง หนักมากตื่นเช้ามาของเปียกหมดเลยนะคะมาดูในส่วนของค่ากางเต็นท์กันดีกว่าเพื่อนๆนะคะรายละเอียดทั้งหมดของลานเนาะที่นี่ค่ากางเต็นท์คนละ200 บาทนะคะเพื่อนๆเด็กอายุต่ำกว่า10 ขวบก็คือฟรีนะแต่ถ้า11 12อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ที่คนละ100 บาทนะคะที่นี่ใช้แอร์ได้ประมาณ7เครื่อง7เครื่องต่อคืนต่อวันต่อคืนนะคะอยู่ที่เครื่องละ200 บาทไม่เกิน 9,000 BTU นะคะสัตว์เลี้ยงพาเข้ามาได้ก็ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิมนะคะในส่วนของสัญญาณมือถือเพื่อนๆสัญญาณมือถือมันมีเป็นบางจุดนะบุ๋มบอกก่อนแต่เนี่ยอยู่กลางลานตรงเนี้ยบอดเลยนะเนี่ยขนาด AIS ต้องแบบเหมือนต้องไปอยู่ตรงขอบริมๆนะคะถึงจะมีสัญญาณมือถือแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพื่อนๆ Wi-Fi อ่ะมีกระจายทั่วลานเลยค่ะมันมีหลายอันเลยเนาะ 2G 5G อะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆที่เขียนว่า AArAiry นะคะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะคะตรงนี้ไม่ต้องห่วงแล้วก็ password ก็ขอกับทางร้านได้เลยจุดต่อไฟเพื่อนๆก็ลองดูเอานะคะก็มีรอบๆลานนะคะเพื่อนๆก็มีให้บริการเยอะอยู่หลายจุดเลยนะคะบริเวณจุดกางเต็นท์นะที่นี่เขามีจุดจอดคาร์แคมป์ด้วยนะคะเพื่อนๆก็บริเวณลานหินถ้าเกิดว่าตรงนั้นไม่ได้มีเต็นท์พื้น ลงนะคะเพื่อนๆก็จอดได้เลยหรือว่าก็ลองสอบถามกับคนที่ดูแลลานได้เลยนะคะพวกอุปกรณ์ให้เช่า มีบุ๋มเห็นว่ามีแบบพวกเครื่องนอนเต็นท์อะไรพวกนี้ผมให้เช่ามีนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวบุ๋มขึ้น detail เดี๋ยวถามให้แล้วกันแล้วก็ขึ้นรายละเอียดค่าใช้จ่ายให้ตรงนี้นะคะเหมือนเดิมร้านค้าเมื่อวานพูดไปแล้วเนอะก็คือมีร้านค้ามีห้องน้ำอะไรพวกนี้สิ่งอำนวยความสะดวกมีครบอยู่ค่ะพระอาทิตย์เพื่อนๆตรงนี้สำคัญจุดร่มจุดแดดอะไรพวกนี้ของลานนะคะลานเขาจะเป็นแบบแหลมยื่นมาในอ่างเก็บน้ำงี้ใช่ไหมคะฝั่งที่บุ๋มกางอ่ะ ก็คือแดดเต็มๆนะแดดเต็มๆตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงช่วงบ่ายนะคะเพื่อนๆแต่ตอนคืนก็คือสบายๆเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนอยากได้ร่มต้องมาโซนนี้นะอีกโซนหนึ่งเนี่ยตรงกลางเนี่ยร่มแน่นอนเพราะว่าเขามีต้นไม้แล้วก็บริเวณเนี่ยด้านหลังบุ๋มตรงเนี้ยบริเวณตรงที่พระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยก็คือร่มแทบทั้งลานเลยนะคะอีกโซนหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนเข้าลานมาใช่ไหมทางด้านขวามือขวามือเนี่ยก็คือจะร่มส่วนซ้ายก็คือจะแบบ แดดพระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้นนะคะก็จะตกจากทางขึ้นจากทางหน้าลานนะคะแล้วก็ตกไปทางด้านหลังผมตรงนี้ตรงแหลมตรงเนี้ยตรงโขดหินตรงเนี้ยสวยมากนะคะพวกรถเล็กรถใหญ่ มาได้นะคะเพื่อนๆถนนเขาเป็นถนนลูกรังนะไม่ได้ลาดยางพอประมาณสัก เข้ามาสักระยะหนึ่งนะคะแต่ว่ามาได้สบายๆเลยนะคะรถเข็นมีให้ยืมให้บริการนะคะเพื่อนๆก็ไปลองดูตรงจุดติดต่อสอบถามตรงร้านค้าได้เลยนะคะแต่ว่าที่เนี่ยคือเขาจะให้เอารถเข้ามา drop บริเวณท้ายลานได้นะคะแต่พอขนของเสร็จก็คือไปจอดที่บริเวณ ลานจอดรถหน้าลานกางเต็นท์นะคะส่วนร้านค้าภายนอกนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะซื้อของเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะแถวนี้ก็ต้องซื้อของมาจากถ้าเกิดว่าผ่านบริเวณชุมชนอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อเข้ามาเลยนะคะว่าถ้าขาดเหลืออะไรแต่ว่าผมจะเห็นมีร้านค้าชาวบ้านด้วยนะคะก็คือเหมือนออกไปทางด้านขวามือนะคะมีแบบพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกนี้ด้วยแล้วว่าถ้าออกไปทางซ้ายมือก็มีเหมือนกันค่ะก็จะเป็นร้านค้าใหญ่หน่อยนะคะแต่ก็ต้องออกไปจนถึงเกือบถึงถนนลาดยางนะก็รายละเอียดก็น่าจะประมาณนี้นะครบๆเหมือนเดิมนะคะกับที่นี่ถ้าอยากมาก็ลองมาค่ะเป็นร้านหนึ่งที่สุพรรณบุรีที่อยากแนะนำให้มาค่ะเจ้าของน่ารักดูแลดีค่ะก็เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์เนาะแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันอีกทีนะคะ ตอนนี้ 10:30 ค่ะเพื่อนๆก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นก็ทยอยกันเก็บของแล้วที่นี่เขาเช็คเอาท์เที่ยงนะคะยังไงหมูก็ฝาก AArAiryCamp ไว้ด้วยนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นลานหนึ่งที่แนะนำให้มาค่ะถ้าอยากจะมาแถวนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ผมขอฝากช่องขอบเต็นท์ไว้ด้วยนะคะทุกๆช่องทางเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็น่าจะได้ลง ช่วงก่อนปีใหม่นะยังไงก็Happy New Year สวัสดีปีใหม่ 2569 เพื่อนๆล่วงหน้าเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ